ในส่วนของสัญญาว่ามันมีอะไรบ้างรายละเอียดของสัญญา อันนี้ณภัทรขอไปเร็วๆนิดนึงนะคะเพราะหลายๆอย่างจะพูดไปแล้วเป็นทองคำบริสุทธิ์นะคะทองคำแท่ง 96.5 น้ำหนักทองจะมี 2 สัญญา มี 2 แบบแบบ ใหญ่ๆเลย Gold Future ที่เป็นตัวเต็มเลยคือ 50 บาทน้ำหนักทองนะคะกับอีกตัวหนึ่งคือเป็น mini gold หรือว่า Gold 10 บาทนั่นเองก็คือเป็นขนาด 1 สัญญาเท่ากับน้ำหนักทอง 10 บาท เงินวางหลักประกันเริ่มต้น ตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เริ่มใช้ศุกร์นี้นะคะณภัทรเลยเขียนอันที่เปลี่ยนแปลงมาให้แล้วสัญญา 1 สัญญา ถ้าเป็นโก 50 บาทจะแพงนิดนึงคือแสนกว่าๆนะคะ ส่วนโก 10 บาทมันคือ 1 ใน 5 ก็ทอนออกมาได้เลยนะคะอันนี้คือเงินเริ่มต้นที่ต้องวางก่อนก่อนจะเข้ามาซื้อขาย Gold Futures ในส่วนของสัญญานะคะว่าจะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ในเมื่อเราวางหลักประกันไปแล้ว อันนี้เป็นเรื่องของค่าคอมมิชชั่นหรือว่าค่าธรรมเนียมในการซื้อขายนะคะ อันนี้ก็ถ้าเทรด ภายใน 1-5 สัญญาในวันก็จ่ายสัญญาละ 50 บาทนะถ้าโทษทีค่ะ 500 บาทนะคะ แล้วก็ในส่วนของ mini gold ก็จะทอนลงไปเป็นสัดส่วน 1 ใน 5 ช่วงราคาซื้อขายขั้นต่ำอันนี้เสนอราคาแตกต่างกันในแต่ละช่วงได้ไม่ต่ำกว่า 10 บาทนะคะทุกๆ ครั้งที่เปลี่ยนแปลงไป อย่างเช่น 24,550 ราคาต่อไปจะเป็น 24,560 หรือว่า 40 ได้นะคะ เปลี่ยนแปลงไปขึ้นหรือลง 10 บาท ต่ำกว่านี้ไม่มีหลักเป็นหน่วยนะคะ กำไรขาดทุนต่อช่วงราคาคือ 500 บาท กับอันนี้ 100 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นเท่าไหร่ละถึงจะคุ้มทุน คุ้มทุนก็คือจ่ายค่าธรรมเนียมจ่ายทุกอย่างไปแล้วเนี่ยยังเหลือกำไรให้นักลงทุนบ้างก็คือประมาณ 3 tick นะคะ3 tick size นะคะ3 tick size ก็เปลี่ยนแปลงไปประมาณ 30 บาทถึงจะคุ้มนะคะ cover ค่าคอมมิชชั่นไปกับทั้งซื้อและขายแล้วนะคะ ในส่วนช่วง circuit breaker คือ 10%แล้วหยุด ลง แล้วก็ตลาดจะหยุดเลยก็คือสูงสุดไม่เกิน 20%นะคะ ในส่วนของเวลาจะมีช่วง night session ด้วยนะคะ ก็คือในช่วง pre open ตอนกลางคืนคือทุ่ม 15 ถึงทุ่มครึ่ง แล้วก็ทุ่มครึ่งถึง4ทุ่มครึ่งเป็นการเปิดช่วง night session นะคะ ในส่วนสัญลักษณ์อันนี้ก็ง่ายๆค่ะ Gold Future GF นะคะ ตามด้วยสัญลักษณ์เดือนแล้วก็ปีคริสตศักราชนะคะ ถ้าเป็น Gold Mini ก็จะเป็น GF แล้วมีตัวเลข 10 แล้วก็ตามด้วย Z แล้วก็ 11 นะคะ ตัวเลขก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เรามาแบบฉบับรวบรัดนะคะเร็วๆนะคะ ก็รายละเอียดเดี๋ยวไปดูกันทีหลัง ในส่วนหน้านี้เนี่ยเป็นการเพิ่มเติมขึ้นมาเพราะว่าใน session สรุปให้นะคะว่าตัวใน session เนี่ยเขาจะถือว่าเป็นวันทำการใหม่ไปแล้วนะคะ ตามระบบบัญชีนะคะนี่คือมาแจ้งให้นักลงทุนทราบไว้อีกนิดหนึ่งเผื่อบางทีเราเห็นว่าเอ๊ะทำไมตอนเช้าตลาดยังไม่เปิดเลยทำไมมีราคา high ราคา low แล้วมันมาจากช่วง session ก่อนหน้าในช่วงกลางคืนนั่นเองเพราะถือว่ากลางคืนเป็นวันใหม่แล้วนะคะเป็นช่วง session แรกของวันใหม่นะคะในส่วนนี้ อันนี้เป็นเรื่องของตัวอย่างหน้าจอซื้อขายว่าจะเป็นยังไง ก็เลยตัดหน้าจอของฟิลิปมาให้ดูนะคะ ยังไม่ลืมนะคะณภัทรเป็นตัวแทนของบริษัทหลักทรัพย์ฟิลลิปนะคะ บอกชื่อจำชื่อไว้นิดนึงนะคะ แล้วในส่วนนี้ จะมีราคาของ gold นะคะ gold ที่เป็นราคาอ้างอิงของลอนดอนมาให้ ซึ่ง phillip เป็นที่เดียวที่มีราคาจากลอนดอนจากสมาชิกในลอนดอนมาให้ ในประเทศไทยไม่มีใครมีราคาตรงนี้นะคะ เพราะว่าต้องผ่านมาจากสมาชิกอีกทีหนึ่งเพราะว่าที่ลอนดอนเนี่ยเขาไม่ได้มีตลาดเหมือนเป็น tfex เหมือนอย่างบ้านเรา เพราะว่าเขาจะเป็นการตกลงราคาแล้วก็ประกาศราคาซื้อขายแค่วันละ2ครั้งเท่านั้นนะคะ แล้วก็มีการซื้อขายในระบบของสมาชิกด้วยกัน เพราะฉะนั้นระบบของสมาชิกเนี่ยเพลินฟิลลิปก็ได้ราคาของจากสมาชิกมา เพื่อให้นักลงทุนได้มีราคาอ้างอิง แล้วก็แปลงเป็นเงินบาทไว้ให้ เพราะฉะนั้นสามารถตรวจสอบราคา real time ด้วยราคาที่ใช้อ้างอิงจาก tfex ได้นะคะตั้งแต่6โมงเช้าถึงเที่ยงคืนครึ่งทุกวันนะคะ อันนี้สามารถเข้าไปดูได้ แต่ต้องเปิดบัญชีก่อนนะคะ ถึงจะเข้าไปดูได้ ถึงจะมีรหัส login เข้าไป ทองคำแท่งกับ Gold Future แตกต่างกันยังไงนะคะ ทองคำแท่งก็แน่นอนถือทองคำแท่งจริง ๆ เลยได้ซื้อได้ขายจริงๆแต่ Gold Future เป็นเพียงแค่สัญญา มีวันหมดอายุนะคะ มีการตกลงว่าหมดอายุเมื่อไหร่ทำสัญญาเมื่อไหร่ การดูแลรักษาอันนี้ต้องหาที่เก็บทองคำนิดนึงนะคะ ทุกครั้งที่ซื้อขายมีภาระต้องขนย้ายทองคำบางท่านอาจจะเคยเห็นว่าไม่จริงหรอก เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยเขามีการออนไลน์แล้วซื้อโอนตังกันแล้วรับของกัน บางทีฝากทองไว้ที่ร้านก็ได้ไม่ต้องนำกลับบ้าน ท่านแน่ใจเหรอคะอันนี้แค่พูดไว้เฉยๆนะคะ ทองมันก็มีค่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเก็บไว้ห่างตัวมากอาจจะอันตรายนิดนึง เพราะฉะนั้นยังไงภาระของการดูแลรักษาเนี่ยเราจะยกไว้กับตัวเอง หรือเราจะยกเป็นภาระกับผู้ที่เราไปฝากเอาไว้ มันก็ยังมีภาระอยู่นะคะ แต่ Gold Future ไม่มีภาระในเรื่องของการดูแลรักษาเลย เพราะว่าใช้ถือครองสัญญาอย่างเดียวนะคะ เช็คตัวเลขราคากำไรได้จากหน้าจอกระดานการซื้อขาย การขายต้องมีทองคำแท่งถึงจะขายได้ เช่นราคาทองกำลังตกอยู่ ถ้าเราไม่มีทองในมือ บอกเห็นอุ้ยเห็นราคาทองลงดีจังเลยหรือราคาขึ้นดีจังมันน่าจะลงได้แล้วอยากจะขายทองแต่เราไม่มีทองในมือก็ลำบากนะคะ เพราะเราไม่มีทอง แต่ในกรณีของ Gold Futures ไม่ต้องมีทองในมือท่านก็ขายได้ทำสัญญาว่าจะขายได้ ไม่จำเป็นต้องมีทองในมือณขณะนั้นนะคะ การรับ เงินสดทันทีหลังจากการขาย แต่ Gold Future ได้รับเงินเข้าพอร์ตในการลงทุนนะคะ แล้วก็สามารถถอนเงินได้ทันทีเหมือนกันนะคะ ไม่ได้แตกต่างในเรื่องของการรับเงินจากการขายหรือซื้อปิดสถานะอะไรแล้ว จำนวนเงินลงทุนในนี้ต้องวางเงินเต็มจำนวนนะคะ จะซื้อขายทองแท่งก็ต้องมีเงินเต็มจำนวน จะซื้อ 5 บาท 10 บาทต้องมีเงินเต็มจำนวน แต่ในกรณีของ Gold Future วางแค่เพียงบางส่วนเรียกว่าวางหลักประกันเท่านั้นเอง จากที่ณภัทรบอกว่าทอง 50 บาท วางประมาณแสนต้นๆเนี่ยจริงๆมูลค่ามันเป็นล้านถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็เลยวางแค่เพียงบางส่วนเท่านั้นเองในส่วนของ Gold Future ซึ่งน้อยกว่ามาก อันนี้สุดท้ายจะเป็นเรื่องของคำแนะนำในเรื่องของการลงทุนนะคะ เพราะว่าณภัทรก็ลองตัดมาให้ว่าบางท่านอาจจะมีมุมมองว่า Gold Future เสี่ยงเกินไปไม่เหมาะกับพฤติกรรมในการลงทุนของท่าน ท่านอาจจะอยากสะสม แล้วท่านจะทำยังไง เราสามารถใช้ Gold Future ในการเพิ่มค่าเงินที่เราใช้ลงทุนได้ โดยที่เสี่ยงอย่างจำกัดนะคะณภัทรใช้คำว่าเสี่ยงอย่างจำกัด ถามว่าทำไมต้องเสี่ยงอย่างจำกัด เพราะว่าถ้าเรามีเงินล้านหนึ่งอันนี้ยกตัวอย่างนะคะ อยากจะซื้อทองคำแท่ง ตอนที่ราคาทองคำหนักอยู่ที่ 24,500 บาท เพราะฉะนั้นถ้าเงินจำนวน 1 ล้านบาทจะซื้อทองคำ 4,500 บาทต่อน้ำหนักทอง 1 บาท เราจะซื้อทองคำแท่งได้แค่ 40 บาท 40 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าผลตอบแทนเพิ่มขึ้นไป 2% 2% คือมันจะได้เป็นเศษๆเพราะฉะนั้นณภัทรก็เลยตีออกมา คือมันจะเหลือเงินนิดหน่อยนะคะ ซื้อ 40 บาทมันจะไม่ลงตัวเป๊ะสำหรับเงิน 1 ล้าน เพราะฉะนั้นจะทำให้เงินเนี่ยที่เราได้รับผลตอบแทนกลับมาแค่ 1.96% จากการที่ราคาทองคำเปลี่ยนแปลงไป 2%นี่คือเอาเงิน 1 ล้านบาทไปซื้อทองคำแท่งหนัก 40 บาทเต็มๆทั้งจำนวนเลย แต่ถ้าเราเปลี่ยนใหม่เสี่ยงเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงเพื่อให้ผลตอบแทนเราน่าสนใจขึ้น ก็คือเราเอาเงิน 1 ล้านบาทไปซื้อทองคำแท่งหนัก 35 บาท แล้วเงินส่วนที่เหลือไปวางหลักประกันในส่วนของ Gold Futures นะคะทำสัญญาที่เป็น Gold Mini นะคะหนัก 10 บาท 5 สัญญา เท่ากับเรากำลังลงทุนในทองคำได้ถึงน้ำหนัก 85 บาท เงินก้อนเดิมนะคะ 1 ล้านบาท แต่เราจัดสรรใหม่ ลงทุนทองคำแท่งเหมือนเดิมสินทรัพย์ asset ของเรายังได้เหมือนเดิม แต่เราเปลี่ยนมาวางหลักประกันในส่วนของ Gold Futures ด้วยนะคะ เราก็จะทำให้เราผลตอบแทนเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวได้นะคะ จากราคาขึ้น 2%กลายเป็นผลตอบแทน 4%กว่าได้นะคะ ความเสี่ยงเนี่ยเดี๋ยวพูดกันทีหลังว่าราคาเคลื่อนไหวไปเท่าไหร่นะคะ เราถึงจะขาดทุนหรือว่าถึงจะต้องถูกเรียกหลักประกันเพิ่มในส่วนของ Gold Futures อันนี้เดี๋ยวพูดกันตอนท้ายนะคะ หมายถึงถามกันนอกรอบนะคะ หรือตามไปถามกันที่ฟิลลิปก็ได้นะคะที่สีลมนะคะ วันเสาร์นี้ณภัทรมีบรรยายที่สีลมนะคะทั้งวันนะคะ มีเรื่องของ combination แล้วก็ stop order การส่งคำสั่งแบบมีเงื่อนไขด้วย ถ้าท่านใดสนใจติดต่อด้านหน้าแล้วลงทะเบียนได้ที่นั่งเหลือจำกัดแล้วนะคะ เต็มแล้วปิดรับแล้วนะคะ ไม่มีห้องขยายแบบนี้ได้นะคะ ถ้าไงสนใจเชิญได้ ในส่วนอีกแบบหนึ่งถ้าบอกว่ามีเงินลงทุนไม่ถึง 1 ล้านบาทล่ะทำยังไง ไม่ถึง 1 ล้านบาทมีเงินแค่ 50,000 บาท หรืออยากจะสะสมทีละ 50,000 50,000 ไปเรื่อยๆทำยังไง ถ้าทีละ 50,000 บาทนะคะ ลงทุนเปลี่ยนใหม่เป็นกองทุนทองคำแล้วกัน phillip เราก็เป็นตัวแทนขายกองทุนด้วยเหมือนกันนะคะ มีหลายกองให้เลือกนะคะ ก็สามารถติดต่อได้อีกเหมือนกัน ถ้าเราไปซื้อกองทุนนำเงิน 50,000 ซื้อกองทุนทองคำขึ้น 2%เราก็ได้กำไร 2%แต่ถ้าเกิดว่านำเงินตรงนี้ 50,000 ลงทุนในกองทุนทองคำ 24,500 บาท แล้วก็แบ่งเงินส่วนที่เหลือไปเปิดสัญญา Gold Futures Mini 1 สัญญา อย่าเปิดเกินนะคะ เดี๋ยวมันจะเสี่ยงมากเกินไป เปิดแบบพอดีพอดีจำกัดความเสี่ยงของเราไว้ได้ด้วย เปิดไว้ 1 สัญญา แล้วก็ซื้อทองจริงๆ ไว้ด้วยเป็นกองทุนทองไว้ด้วยเนี่ย ผลตอบแทนถ้าราคาขึ้น 2%เราก็จะได้กำไรผลตอบแทนอยู่ที่ 10%อันนี้คือเป็นการจัดสรรดูว่าเราจะทำยังไง แต่ต้องดูด้วยความเสี่ยงที่เรารับได้ด้วยนะคะ อันนี้ตัวอย่าง แล้วก็อันนี้จะเป็นภาพที่อธิบายให้ฟังว่าช่วงของราคาเนี่ยทองคำไม่ว่าจะเป็น gold ของสมาคมค้าทองกับ Gold Futures เนี่ยมันจะมีช่วงที่แตกต่างราคากัน ที่มันมี gap มีช่องว่างอยู่นะคะ หรือว่าจะกลับเข้ามาบีบเนี่ยมันจะมีหลายช่วงที่ห่างกันไปแล้วสักพักหนึ่งก็กลับเข้ามาหากันใหม่ เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละค่ะเป็นจุดที่เราสามารถทำกำไรได้ช่วงไหนที่ราคา เกิดมีการสวิงหรือมีการผันผวน ราคาตัวหนึ่งแพงอีกตัวหนึ่งถูก เราไปซื้อทองคำจริงๆ แล้วเราก็ short Gold Future แล้วเราก็ล็อกเอาไว้ได้ เมื่อวันที่สัญญาหมดอายุราคามันบีบเข้ามาหากัน มันใกล้กันขึ้นมาเราก็สามารถทำกำไรได้เหมือนกันนะคะ เท่าที่ผ่านมาช่วงราคาที่มันสวิงมันมีโอกาสหลายครั้งนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าบางทีราคาทองคำที่เยาวราชต่างกับราคา Gold Future ที่กำลังจะหมดอายุด้วย แค่อาทิตย์2อาทิตย์หรืออาจจะแค่ไม่กี่วันเนี่ยมันต่างกันถึง1,000 บาทต่อน้ำหนักทอง1บาทนะคะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีช่วงบางช่วงที่เราสามารถทำกำไรได้ อันนี้มาแชร์ให้ฟัง ส่วนสุดท้ายนะคะ หากในวันที่สัญญาหมดอายุ Gold Future มีเหลือเวลาแค่วันเดียว ว่าตอนเย็นจะหมดอายุแล้วเนี่ย ในช่วงระหว่างวัน ถ้าสมมุติว่าราคามันแตกต่างกันขนาดนี้ นี่คือสัญญา Gold Futures นะคะ อันนี้เป็นราคาคำนวณจากราคาที่ลอนดอนมาแล้วเนี่ยว่ามันน่าอยู่ประมาณเท่าไหร่นะคะ ในช่วงนาทีตรงนั้นเลยว่าเป็นเท่าไหร่ ถ้ามันแตกต่างกันมากๆ อย่างเช่นตัวอย่างนี้แตกต่างกันถึง3ถือเราทำสัญญาอะไร ถ้ามันแพงมากกว่าความเป็นจริง คือตัวนี้มันจะกลับกลายเป็นตัวจริง คือราคามันจะเข้าใกล้ตรงนี้นะคะ คือไปด้วยกันเรื่อยๆ ตรงนี้ ตรงนี้เป็น Gold Future เพราะฉะนั้นมันน่าจะวิ่งเข้าหาในที่สุด เพราะสุดท้ายแล้วมันต้อง settle ด้วยราคาที่เป็นปัจจุบันก็คือราคาที่แปลงมาจากเอง เพราะฉะนั้นถ้าต่างกันถึงขนาดนี้ในวันเดียวก็มีโอกาสที่จะสร้างกำไรได้นะคะ ก็สามารถ short ได้ เปิดสถานะ short ถามว่าเสี่ยงแค่ไหน เสี่ยงแค่วันเดียว แต่ต้องได้ความต่างพอสมควรนะคะ ไม่ใช่เห็นว่าราคาต่างกันนิดเดียวแล้วเข้าไปเลยทันทีบางทีมันไม่คุ้ม อาจจะต้องเผื่อไว้ 200-300 เพราะฉะนั้นถ้าเกิน 300 อาจจะพอทำกำไรได้อยู่บ้างนะคะ อันนี้ก็สุดท้ายก็มาแชร์ให้ฟัง การลงทุนเนี่ยมีหลากหลายแบบหลากหลายอย่างนะคะ ก็อยากจะขอฝากนักลงทุนทุกๆท่านไว้ว่าศึกษาข้อมูลให้ดีก่อน ฟังนักวิเคราะห์หรือฟังผู้บรรยายหลาย ๆ สถาบันหลาย ๆ ที่ก่อนนะคะ แล้วลองค่อย ๆ ตัดสินใจดูว่าอะไรที่เหมาะกับเราอะไรที่มันตรงกับความเสี่ยงที่เราพอจะรับได้ แล้วค่อยจัดสรรพอร์ตนะคะ ดูอย่างตอนนี้เนี่ยหลักทรัพย์ฟิลลิปก็มีโปรโมชั่นนะคะ ไม่ว่าจะซื้อขายหรือว่าลงทุนหุ้นหรืออนุพันธ์ ท่านสามารถ balance พอร์ตของท่านได้ในส่วนของหุ้นหรืออนุพันธ์ก็ตามนะคะ ท่านลงทุนแล้วจ่ายค่าคอมมิชชั่นมาแล้ว เสียค่าธรรมเนียมในการซื้อขายมาแล้วนะคะ ทุกๆ 10,000 บาท ท่านก็จะได้รับ 1 สิทธิ์เพื่ออะไรสุดท้ายปลายปี ลุ้นรางวัลใหญ่เบนซ์ค่ะฟิลิปแจกเบนซ์นะคะ แล้วก็ฟอร์ดเฟียต้าเป็นรางวัลที่ 2 ในแต่ละเดือนเนี่ยเราแจกไปแล้ว iPad นะคะ เราแจกไปล่วงหน้าแล้วนะคะตั้งแต่เดือนสิงหาที่สะสมแจกรางวัลไปแล้ว 20 เครื่องไม่ได้แจก 4-5 เครื่องนะคะ แจกที 20 เครื่องต่อเดือนนะคะ แล้วก็ iPad 20 เครื่อง iPhone เพิ่งจบไปของกันยาจะจับฉลากประมาณกลางเดือนนี้นะคะ แล้วล่าสุดอันต่อไปก็จะเป็นบัตรห้องพักนะคะนางห้องพักที่หัวหินนะคะ แล้วก็จะมีแท็บเล็ตอย่างอื่นด้วยนะคะ แล้วก็โน้ตบุ๊ก เพราะฉะนั้นมีทุกเดือนเลยสะสม ในแต่ละเดือนได้รางวัลอย่างนี้แล้ว ปลายปียังลุ้นเบนซ์ได้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนหลายที่มีให้ท่านเลือก แต่ท่านเลือกที่ไหนที่เหมาะกับท่าน แล้วก็ตอบโจทย์ท่านได้มากกว่านะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือฟิลิปเราเนี่ยไม่ใช่ว่าแค่หุ้นอนุพันธ์มันจะจบแค่นั้น เรายังมีในเรื่องของบริการในเรื่อง SBL ยืมหุ้นมา short sell อย่างที่ตอนนี้เป็นข่าวพูดกันอยู่นะคะ ก็สามารถท่านก็ไม่ได้เป็นแค่รายใหญ่ต้องเป็นรายใหญ่ก่อนถึงจะยืมหุ้นคนอื่นมาได้ไม่จำเป็น เราไม่ได้จำกัดขั้นต่ำในการที่ท่านจะยืมหุ้นมาเพื่อจะขาย short ล่วงหน้าไปก่อนในตลาดนะคะ ท่านค่อยซื้อคืนทีหลัง ท่านสามารถทำได้ที่บริษัทหลักทรัพย์ฟิลิปเหมือนกันด้วยอัตราดอกเบี้ยยืมหุ้นมาแค่ 1.75% ต่อปีเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ของณภัทรใช้เวลามาพอสมควรแล้วนะคะก็คงจะต้องขอยกเวทีนี้ให้กับ วิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิแล้วก็มีเกียรติมากในวันนี้เลยนะคะก็คือดร.สุวรรณนะคะณภัทรก็คงต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจนะคะอย่าลืมติ๊กแบบสอบถามนะคะประเมินกันหน่อยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างประเมิน ยังไงก็ได้นะคะแล้วแต่ที่ท่านชอบหรือเปล่าแล้วหลังจากนั้นถ้าท่านมาส่งแบบสอบถามแล้วท่านก็จะได้รับนะคะในส่วนของบทวิเคราะห์ณภัทรไปขอให้ทางนักวิเคราะห์ของบริษัทเรานะคะในส่วนของกองทุนทองแล้วก็ Gold Future เขียนมาให้นะคะท่านก็จะได้รับในส่วนนี้ไปด้วยหลังจากส่งแบบสอบถามคืนนะคะยังไงวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีกลับบ้านโดยไม่โดนฝนแล้วก็ปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงนะคะร่ำรวยเงินทองแล้วก็สุขภาพความสุขด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ